วัดใจโอนิกิ ชนาธิปคัมแบ็กตัวจริง ฟอนตาเล่เปิดรังบู๊ซางันโทสุ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิม คลิปนี้ครับแอดก็มีพรีวิวก่อนเกมเจลีกครับ ที่เป็นนัดตกค้างระหว่างแชมป์เก่าฟอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสินทีมอันดับ 3 ของตาราง ที่ตอนนี้กำลังลุ้นแชมป์แบบเมามัน เปิดบ้านรับการมาเยือนของซางันโทสุที่อยู่อันดับ 8 ของตาราง ซึ่งเกมนี้เป็นนัดตกค้างนะครับที่ต้องเลื่อนเพราะตอนนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 และจะแข่งขันกันในวันนี้เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ก็ต้องบอกเลยว่าความพร้อมของเจ้าถิ่นคาวาซากิฟอนตาเล่ที่มีโทรุโอนิกิคุมทัพ โดยเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะคาชิมะแอนเลอร์ไป 2-1 ส่งผลให้ฟอนตาเล่เก็บชัยในลีก 3 นัดติดต่อกัน พร้อมกับยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ต่อไป ซึ่งสถานการณ์ลุ้นแชมป์ในเวลานี้ต้องบอกเลยว่าพวกเขาตามหลังจ่าฝูงมารินอสเพียง 2 คะแนน และการลงสนามก็เท่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยก่อนเกมนี้เนี่ยโอนิกิเองก็บอกว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญ และถ้าเราต้องการจะคว้าแชมป์เราต้องเอาชนะในนัดนี้ให้ได้ โดยหลังจากนัดที่เอาชนะแอนเลอร์ไป 2-1 นัดนั้นโค้ชโอนิกิก็ยอมรับว่าระบบการเล่นของทีมมันเป็นสไตล์ที่เขาไม่เคยลองมาก่อนในการฝึกซ้อม และโอนิกิก็บอกว่าต้องการแสดงสิ่งที่รู้สึกในขณะนั้นในสนาม และผู้เล่นก็ตอบสนองสิ่งนั้นได้ดี เขาพอใจกับทีมที่ได้ 3 คะแนน และพอใจกับผู้เล่นสำรองที่เปลี่ยนตัวลงไป และก็ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยม และนี่คือผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับทีมที่จะแซงหน้ามารินอสคว้าแชมป์3สมัยติดต่อกัน นี่ก็เป็นคำพูดของโทรุโอนิกิก่อนเกมที่จะต้องพบกับซางานโทสุ และโดยในส่วนของชนาธิปสงกระสินหลังจากเกมล่าสุดไม่มีชื่อและก็ได้พักมาแบบเต็มๆ ตอนนี้เขาก็เตรียมที่จะลุ้นรับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง แต่ว่าโอกาสก็จะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่านัดที่แล้วโอนิกิค่อนข้างพอใจกับผลงานของทีม แม้ว่าจะไม่ได้มีการครองบอลเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเน้นผลลัพธ์และทีมก็สามารถเอาชนะได้ด้วย โดยเกมนี้เนี่ยก็มีตัวหลักครบถ้วนครับ เหมือนกันกับนัดที่แล้วเลย ที่พร้อมลงสนามไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมอย่างทานิกุจิ หรือว่ามิกิยามาเนะ ยาสโตะวากิซากะ เอียนากะ มาซินโย รวมทั้งเรนโดดามิยาวที่พร้อมลงล่าตาข่าย ส่วนชนาธิปเองก็เกมนี้ต้องลุ้นครับวัดใจกับโอนิกิเลย ว่าโอนิกิจะให้โอกาสมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญจริงๆ ถ้าเอาชนะได้ฟอนตาเล่จะขึ้นนำจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ ซึ่งทุกอย่างก็อยู่ที่โอนิกินะครับว่าจะเชื่อใจชนาธิปขนาดไหน เพราะว่านัดที่แล้วผลงานของทีมดีจริงครับ สามารถเอาชนะทีมอันดับ 3 ของตารางอย่างคาชิมะแอนเลอร์ ยังไงก็มาดูกันว่าชนาธิปจะได้ลงหรือเปล่า 17 นาฬิกาวันนี้นะครับ เอาละเรามาดูความพร้อมของซางันโทสุที่มีเคนตะคาวาอิคุมทัพ เกมล่าสุดเนี่ยซางันเปิดบ้านเสมอกับอวิปป้าฟูกุโอกะไป 1-1 ทำให้ตอนนี้ซางันยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครในลีกเป็นเกมที่ 6 ติดต่อกัน แม้ว่าจะหนักไปทางเสมอหน่อยก็ตามนะครับ และเกมนี้ซางันก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นการบาดเจ็บยังพร้อมที่จะส่งชุดที่ดีสุดลงสนามต่อเนื่องเช่นเดิม ซึ่งสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมรวมทุกรายการนะครับพบกันทั้งหมด 49 ครั้ง ฟอนตาเล่เอาชนะไป 30 ครั้ง ส่วนซางันโทสุชนะ 10 ครั้ง และเสมอกัน 9 ครั้ง ส่วนผลงานการพบกันในเจลีกในปีนี้ในช่วงแรกๆนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคม ปรากฏว่าซางันเปิดบ้านเสมอกับฟอนตาเล่ 0-0 และเกมนี้เองชนาธิปก็ไม่มีชื่อเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บในช่วงเดือนพฤษภาคม เจ็บไปเป็นเดือนนะครับช่วงนั้น และสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ โดย 5 นัดหลังสุดของฟอนตาเล่ก็ชนะ 3 เสมอ 1 และเลื่อนการแข่งขัน 1 เกม ที่พบกับเกโตซังะ เกมนั้นก็เลื่อนนะครับ ส่วนทางด้านของซางันโทสุ 5 นัดหลังสุดก็ชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครเหมือนกัน และการเจอกันระหว่างฟอนตาเล่กับซางันโทสุ 5 นัดหลังสุด ชนะกันฝั่งละ 1 ครั้งนะครับ ที่เหลือก็เป็นการเสมอกัน ซึ่งเจอกันล่าสุดเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เป็นซางันโทสุนะครับที่สามารถเอาชนะฟอนตาเล่ไปได้ 3-1 ส่วนฟอนตาเล่สามารถชนะซางัน 1-0 ในเดือนเมษายนปีที่แล้ว ดูจากสถิติแล้วก็สูสีกันพอสมควรครับ แต่ว่ารูปเกมเนี่ย เอาจริงฟอร์มตอนนี้ฟอนตาเล่ดูดีกว่า โอกาสที่จะชนะมีสูงครับ และเป็นการเล่นในบ้านด้วย แต่ที่ต้องเป็นห่วงกันเลยก็คือเรื่องของชนาธิปนี่แหละครับ นัดนี้โอกาสที่จะได้ลงเป็นตัวจริงลุ้นยากหน่อย อย่าว่าแต่ตัวจริงเลยครับ การมีชื่อเป็นตัวสำรองเนี่ยก็ต้องลุ้นกันค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่านัดที่แล้วไม่มีชื่อ และเป็นเรียวตะโอชิมะที่เข้ามาแทน ซึ่งอย่างเรียวตะเองก็ต้องยอมรับว่าความสามารถของเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วนะครับ ในช่วงที่ยังไม่เจ็บเนี่ยเขาก็ลงสับเปลี่ยนในตำแหน่งกองกลางอยู่แล้วนะครับ ลงแทนวากิสกะบ้าง บางทีก็ลงแทนชนาธิปบ้าง ซึ่งเกมนี้ก็มาลุ้นด้วยกันครับกับชนาธิปสงกระสิน รายชื่อเนี่ยน่าจะออกประมาณ 3 โมงเย็นหรือว่า 4 โมงเย็นก็น่าจะมีรายชื่อออกมาให้เห็นกันแล้วนะครับ เกมนี้ก็ไม่มีวิดีโอโพสต์โปรโมทเชิญชวนให้รับชมเกมของชนาธิปด้วยนะครับ เพราะปกติถ้าเจ้าตัวจะได้ลงสนามจะมีวิดีโอที่ชนาธิปโปรโมทในเกมนั้นนะครับ แต่ว่าเกมนี้ไม่มีเกมที่แล้วก็ไม่มีเหมือนกันทำแม่งยังไงไม่รู้นะครับ แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับเวลา 5 โมงเย็นฟอนตาเล่จะพบกับซางานโทสุรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับ เอาละครับส่วนคลิปนี้ครับเอ็ดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ